สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องกานดาพยากรณ์ วันนี้มาเปิดไพ่ทำนายดวงในหัวข้อปาฏิหาริย์ข่าวดีที่จะเกิดขึ้นกับชาวราศีกุมภ์ภายใน เก้า วันนี้นะคะ โดยนับจากวันที่คุณเปิดมาเจอคลิปนี้ ซึ่งการทำนายก็เป็นการทำนายดวงโดยรวม ไม่ใช่ดวงของคนใดคนหนึ่ง ขอให้รับฟังอย่างมีสตินะ สิ่งไหนดีก็รับไว้เพื่อเป็นพลังบวกจะได้มีกำลังใจในการใช้ชีวิตต่อไป สิ่งไหนที่มันไม่ดีไม่ต้องเก็บไปคิดมากนะคะ เพียงแต่ว่าเราต้องไม่ประมาทในการใช้ชีวิตนะ ชีวิตจะดีจะร้ายก็อยู่ที่การกระทำของตัวเราเอง ทำอย่างไรได้อย่างนั้นนะคะ เดี๋ยวเรามารับฟังคำพยากรณ์ไปพร้อมๆกันเลยค่ะ มารับพลังงานจากไพ่ไปพร้อมๆกันเลยนะคะ จะมีข่าวดีมีปาฏิหาริย์อะไรดีๆเกิดขึ้นกับชาวราศีกุมภ์ภายใน เก้า วันนี้ นะมารับฟังไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ใบแรกนะคะ Queen of Wands อัศวินถือดาบนะคะ Hierophant สิบไม้เท้า เด็กถือเหรียญนะคะ เจ็ดเหรียญ หกถ้วย Lover ห้าดาบนะคะ และใบสุดท้าย Chariot ถือว่าเป็นพลังงานที่ดีมากๆนะคะมีความก้าวหน้านะการเติบโตในเรื่องของการทำงานนะคะ นะก้าวหน้าก้าวกระโดดดีมาก ใครที่หวังเรื่องของการทำงานนะหวังเรื่องของตำแหน่งนะมีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งผู้หลักผู้ใหญ่ support เต็มที่เลยนะคะ ขอให้คุณแสดงความสามารถแสดง ศักยภาพของเราให้เต็มที่นะมีดีอะไรเราก็ต้องแสดงออกมาให้หมดนะคะมีความมานะพยายามใฝ่เรียนรู้นะรับรองเลยว่าชีวิตการทำงานของคุณก็จะมีความเจริญรุ่งเรือง รวมถึงใครที่เริ่มต้นทำธุรกิจนะคะ มีโอกาสได้เติบโตนะถือเป็นการเริ่มต้นที่ดีนะคะ อาจจะต้องเหนื่อยแหละในช่วงแรกๆ เพราะว่าทำธุรกิจการเป็นนายตัวเองนะต้องทำทุกอย่างเองหมดเลย นะก็จะเหนื่อยในช่วงแรกแต่สุดท้ายแล้วนะความสำเร็จก็รอคอยคุณอยู่ที่ปลายทางอย่างแน่นอนนะคะนะใครที่ทำงานราชการ มีข่าวดีเรื่องของตำแหน่งเรื่องของการโยกย้ายนะคะ การทำงานมีความก้าวหน้าก้าวกระโดดที่ดี หรือได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆนะคะ เพื่อมา ประยุกต์ใช้กับการทำงานของเราให้ดีขึ้น คุณอาจจะถูกส่งตัวไปฝึกฝน ฝึกทักษะในด้านการทำงานในทักษะอื่นๆนะคะ เพื่อมาต่อยอดนะกับการทำงานกับการทำธุรกิจของคุณให้มันดีมากยิ่งขึ้นก็ได้นะ เหมือนชีวิตคุณจะเติบโตในสายงานที่คุณทำนะคะ มีโอกาสก้าวหน้านะ มีชื่อเสียง ได้รับการยอมรับนะคะ ทุกคนจะยอมรับในความสามารถของคุณ คุณจะเป็นที่สนใจนะ มีคนเพ่งเล็งคุณมากมายเลยทีเดียวนะคะ คุณอาจจะเป็นไอดอลนะ เป็นต้นแบบของใครหลายคนเลยก็ได้นะ ถือว่าเป็นข่าวดี เป็นปาฏิหาริย์ดีๆ ในเรื่องของการทำงาน หรือหากใครกำลังหางานทำใหม่ กำลังหางานทำอยู่ ก็มีโอกาสที่ได้งานที่มีความเหมาะสมกับความสามารถของคุณนะคะ ได้ทำงานที่คุณรักที่คุณชอบ ช่วงนี้นะ ชาวราศีกุมอาจจะต้องระวังเรื่องของอารมณ์นะคะนะ หลายสิ่งหลายอย่างมันดี แต่ว่าเรื่องของอารมณ์ต้องควบคุมนิดนึงนะ บางทีอารมณ์ร้อน อารมณ์แปรปรวนบ่อยๆนะคะ บนโลกใบนี้มันก็มีหลายสิ่งหลายอย่างที่เราไม่สามารถบังคับได้ อะไรที่เราไม่สามารถคอนโทรลได้เนี่ยก็ต้องปล่อยมันไป นะ ปล่อยให้มันเป็นไปตาม ในสิ่งที่มันควรจะเป็นนะ บางที การต่อสู้ การฝ่าฟัน เพื่อเอาชนะอะไรบางอย่างเนี่ย มัน มัน มันอาจจะไม่ทำให้เราเป็นคนชนะได้ แต่การใช้สติปัญญาในการแก้ไขปัญหา หรือการใช้ความนิ่ง ความสงบ ก็สามารถจะเป็นผู้ชนะได้นะคะ ดังนั้นเจออะไรที่มันไม่ได้ดั่งใจก็ต้องปล่อยผ่านไปบ้าง หรืออะไรที่มันขัดใจปล่อยวางบ้างนะคะ นะ มันจะทำให้เรา สงบลง มีจิตใจที่ดีขึ้นนะคะ มีสติในการจัดการสิ่งต่างๆได้ดีนะ บางทีอะไรที่มันปล่อยผ่านได้ก็ต้องปล่อยผ่านไปบ้างนะคะ หรือถ้าใครนะที่ต้องขับรถไปไหนไกลๆช่วงนี้ก็ระมัดระวังอย่าขับเร็วนะ เพราะมีโอกาสที่จะมีอุบัติเหตุได้นะคะ เป็นดวงชะตาที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคอยคุ้มครองดูแลดีมากๆ หากคุณกระทำแต่ความดีคิดดีทำดีปฏิบัติดีมาโดยตลอดนะ จะมีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตของคุณนะ หลายท่านอาจจะพูดแย้งว่าโอ้ทำดีแล้วนะกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอพรไม่รู้กี่ครั้ง ท่านไม่เห็นจะอวยพรให้เลยนะคะนะ เชื่อเถอะตอนนี้ แต้มบุญของคุณนะเริ่มจะทำงานแล้วนะ ผลบุญจะหนุนนำให้ชีวิตของคุณได้เจอสิ่งดีๆ มีโอกาสดีๆนะ ถูกหยิบยื่นเข้ามาหาคุณ ท่านเล็งเห็นนะถึง ความคุณงามความดีของคุณนะคะ เพียงแต่ว่าอาจจะต้องรอจังหวะเวลาสักนิดหน่อยนะ ซึ่งตอนนี้จังหวะจังหวะชีวิตที่ดีมันได้บังเกิดขึ้นแล้วนะคะ บุญกุศลที่คุณได้ทำมานะเริ่มจะส่งผลดีกับชีวิตของคุณ ก็ขอให้นะคิดดีทำดีปฏิบัติดีอย่างนี้ตลอดไปนะคะนะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถือจะคอยปกป้องคุ้มครองตัวคุณให้รอดปลอดภัยนะทำอะไรก็จะประสบความสำเร็จนะคะ ช่วงนี้อาจจะต้องเหนื่อยหน่อยนะคะ แต่เหนื่อยแล้วนะได้ดีนะเหนื่อยแล้วมันมีอะไรดีๆเข้ามาในชีวิตมากมายเลยนะคะ ทุกๆความสำเร็จ ทุกๆเงินทุกบาททุกสตางค์เนี่ยมันก็มาจากหยาดเหงื่อแรงกายของคุณเอง ถ้าไม่ลงมือทำไม่คิดนะคะ ไม่ทำมันก็มันก็ไม่มีความสำเร็จ มันจะไม่มีเงินเข้ามานะ ไม่เหนื่อยมันมันมันไม่ได้เงินนะคะ แต่มันเป็นความเหนื่อยที่มาพร้อมกับความสำเร็จ ดังนั้นนะอย่าท้อนะคะ ขยันยังไงก็ต้องขยันอย่างนี้ตลอดไป เชื่อเถอะโอกาสดีๆ มันจะเข้ามาหาคุณได้เอง มันจะเป็นโอกาสที่มันยิ่งใหญ่ที่มันสามารถพลิกชีวิตของคุณให้ดีขึ้น เราเกิดปาฏิหาริย์เลยทีเดียวนะคะ ก็อาจจะเป็นเรื่องราวปาฏิหาริย์ดีๆ ที่จะเกิดขึ้นกับชาวราศีกุมในช่วง เก้า วันนี้ก็ได้นะ มีโอกาสในการหาเงิน ช่องทางในการหาเงินมากมายเลยทีเดียวนะคะนะ มีโอกาสได้เงินจากการเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆนะ คุณอาจจะลงทุนทำอะไรบางอย่างนะคะ แม้มันอาจจะได้รับผลตอบแทนไม่เยอะนะ แต่ถ้ารวมๆกันหลายครั้งเนี่ยก็ถือว่าเยอะอยู่นะ และถือว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดีมากๆ สิ่งที่คุณเริ่มต้นใหม่นี่แหละ จะทำให้ชีวิตของคุณได้ดี คุณสามารถต่อยอดกับสิ่งนี้ไปเรื่อยๆนะ ในอนาคตอาจจะเป็นสิ่งที่มันสร้างเงินสร้างรายได้ให้คุณได้อย่างมหาศาลเลย อย่าหมิ่นเงินน้อยนะ อย่าคอยวาสนานะคะ นะ ถือว่าเป็น ข่าวดีในเรื่องของการเงิน ช่วงนี้ก็การเงินสะพัดดีมากๆ หยิบจับอะไรทำอะไรก็เป็นเงินเป็นทองไปซะหมดเลยนะคะ เนี่ยความมุ่งมั่นตั้งใจ ความขยันหมั่นเพียรของคุณ ความไม่ย่อท้อเนี่ยจะทำให้คุณเห็นเงินนะหลั่งไหลเข้ามาเลยทีเดียวนะคะ ก็วางแผนการเงินให้ดีด้วยนะ จัดสรรเรื่องของการเงินให้ดี แบ่งไปลงทุนนะ แบ่งไปใช้จ่าย หรือแบ่งไปซื้อในของที่คุณอยากได้นะคะ จะไม่ซื้อเลยมันก็คงจะไม่ได้ เดี๋ยวจะไม่มีกำลังใจในการหาเงินนะคะ นะ แบ่งเงินไปลงทุนเพื่อให้มันพอกพูนเพิ่มมากขึ้นนะในอนาคตนะคะ ก็ศึกษาข้อมูลให้ดีด้วยนะ การเงินในช่วงนี้อุ่นใจได้ หรือหากใครติดขัดเรื่องของการเงินอยู่นะ ช่วงนี้ การเงินจะค่อยๆฟื้นตัวปัญหาการเงินคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีเจรจาเรื่องเงินนะคะเรื่องธุรกิจเรื่องผลประโยชน์ต่างๆเนี่ยคุณจะเป็นผู้ชนะนะได้รับการยอมรับนะคะนะเป็นไปตามที่คุณคาดหวังเอาไว้นะหวังเงินได้เงินหวังทองได้ทองสิ่งที่คุณคิดสิ่งที่คุณหวังจะสำเร็จตามที่คุณคาดหวังไว้นะคะมีดวงที่จะมีความสุขนะ ความสุขในอดีตนะคะที่มันจะหวนกลับมาให้คุณได้คิดถึงมีโอกาสได้กลับไปทำอะไรเก่าๆนะหรือได้ไปในสถานที่ที่เราเคยเคยอยู่ก็ได้นะคะมีโอกาสได้กลับไปบ้านเกิดเมืองนอนนะบางคนแบบเดินทางต่างจังหวัดกลับไปเยี่ยมพ่อเยี่ยมแม่นะเยี่ยมญาติพี่น้องนะคะหรือถ้าเรื่องของความรักนะก็มีโอกาสที่จะเป็นคนเก่าๆแฟนเก่าคนที่เราเคยรู้จักนะได้หวนกลับมารู้จักกันใหม่อีกครั้งนะมาแสดงความรู้สึกที่ดีต่อกันในอดีตอาจจะเคยแบบเป็น puppy love กันก็ได้นะคะแต่ก็ไม่ได้จริงจังอะไรเพราะว่าต่างคนก็ต่างเด็กด้วยกันทั้งคู่แต่ตอนนี้นะต่างคนต่างโตเป็นผู้ใหญ่กันแล้วมีวุฒิภาวะที่สูงขึ้นนะคะถ้ามีโอกาสได้มาพูดคุยทำความรู้จักกันนะก็จะทำให้ความรักก่อเกิดได้อย่างง่ายดายเลยทีเดียวนะคะนะเป็นดวงความรักเก่าๆที่มันจะหวนกลับมาทำให้คุณได้มีความสุขอีกครั้งนะใครที่มีแฟนนะคะช่วงนี้ความรักเบ่งบานดีมากๆจะมีข่าวดีเรื่องของการแต่งงานมั่นหมาย วางแผนมีลูกก็จะมีนะคะคู่รักช่วงนี้ก็เอาอกเอาใจกันน่าดูนะปรึกษากันได้ทุกเรื่องนะช่วยกัน support กันนะคะ มีความเห็นอกเห็นใจกันดีมากนะดวงความรักนี่ถือว่าดีมากๆส่วนคนโสดนะคะก็จะมีคนเข้ามาให้ศึกษาดูใจอยู่เรื่อยๆนะเรื่องของความรักไม่เคยจางหายไปจากคนโสดเลยมีโอกาสหายโสดได้ด้วยนะคะแต่คนที่เข้ามาในชีวิตของเรามันก็มีหลากหลายคนก็ต้องดูให้ดีๆด้วยนะบางคนเข้ามาดีก็ดีนะมามอบความรู้สึกดีๆให้แต่บางคนมาเพื่อหวังผลประโยชน์อะไรบางอย่างหรือเปล่านะเราก็ต้องดูดูด้วยอย่าเพิ่งให้ใจใครง่ายๆนะค่อยๆดูนะคะค่อยๆดูค่อยๆศึกษานิสัยใจคอกันไปก่อนนะอย่าไปทุ่มเทใจให้ใครง่ายเกินไปให้ระยะเวลานี่แหละนะช่วยพิสูจน์ใจคนและคุณอาจจะได้รู้ความจริงอะไรบางอย่างเพื่อประกอบการตัดสินใจในอนาคตก็ได้นะคะนะช่วงนี้การเดินทางก็ค่อนข้างโดดเด่นดีมากๆใครที่ทำงานเกี่ยวกับการเดินทางทำงานราชการนะคะหรืองานที่แบบว่าต้องบุกต้องลุยทหารตำรวจนะงานที่แบบว่าต้องออกแรงนะช เป็นกลุ่มอาชีพที่โดดเด่นประสบความสำเร็จดีมากๆเลยนะคะนะหรือเดินทางช่วงนี้ก็จะเกิดความโชคดีนะเกิดความสำเร็จนำเงินทองนะนำรายได้มากมายเข้ามาในชีวิตของคุณเป็นปาฏิหาริย์ข่าวดีนะที่ชาวราศีกุมจะได้รับในช่วงระยะเวลา เก้า วันนี้นะคะมีความก้าวหน้าในเรื่องของการทำงานนะโดดเด่นดีมากๆมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกป้องคุ้มครองขอให้คุณคิดดีปฏิบัติดีนะแล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์ผลบุญที่คุณเคยทำจะหนุนนำให้ชีวิตของคุณมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองมีช่องทางในการหาเงินมากมายเลยนะคะนะช่วงนี้ชาวราศีกุมก็ออร่าจับด้วยนะมีเสน่ห์ในการทำมาหากินมีสติปัญญาที่ดีนะมีวาจาศักดิ์สิทธิ์นะคะนะวาจาเรียกทรัพย์นะเจรจาพารวยนะเรียกเงินเรียกทองเข้ามามากมายนะช่วงนี้อยากได้อะไรให้พูดแล้วคุณจะได้สิ่งนั้นมาครอบครองนะคะนะถือว่าเป็นปาฏิหาริย์ข่าวดีที่จะเกิดขึ้นกับชาวราศีกุมใน เก้า วันนี้ ปิดท้ายนะคะในเรื่องอ่าเป็นไพ่นะพระพิฆเนศนะคะ อ่าจอยนะ เป็นอ่าสื่อถึงนะการได้เจอเพื่อนที่ดีนะคะมีมิตรภาพดีๆเกิดขึ้นนะใครทำดีกับเราเราก็ต้องทำดีตอบแทนกลับไปไพ่อยากจะสื่อให้คุณ ดูแลใส่ใจคนรอบข้างให้ดีนะคะไม่ว่าคุณจะมีความสุขหรือคุณกำลังมีความทุกข์ก็อย่าลืมพวกเขาเหล่านั้นนะไม่ใช่ว่าคุณมีความสุขแล้วแล้วคุณลืมคนรอบข้างลืมคนที่ดีกับคุณอย่างนั้นไม่ดีนะคะนะไม่ว่าคุณจะมีความสุขหรือมีความทุกข์นะคุณก็ต้องดูแลใส่ใจคนเหล่านั้นให้ดีด้วยนะความกตัญญูความ ซื่อสัตย์นะคะต่อกันนะมิตรภาพที่ดีที่มีให้กันนี่แหละที่จะทำให้คุณได้รับสิ่งดีๆมีโอกาสดีๆเข้ามาหาคุณมากมายเลยทีเดียวและนี่ก็คือนะปาฏิหาริย์ข่าวดีที่จะเกิดขึ้นกับชาวราศีกุมในช่วง เก้า วันนี้นะคะขอบพระคุณทุกท่านนะที่เข้ามารับชมรับฟังช่องกานดาพยากรณ์หากใครอยากจะสนับสนุนช่องนะก็สามารถกดปุ่ม Super Thanks นะคะเป็นปุ่มรูปหัวใจข้างล่างนี้นะเพื่อเป็นการสนับสนุนช่องนะให้อาจารย์มีกำลังใจในการทำช่องต่อไปนะคะนะก็ขอฝากกดติดตามช่องกันด้วย นะใกล้จะปีใหม่แล้วนะคะหลายสิ่งหลายอย่างมันก็ กำลังดีขึ้นนะอะไรที่มันแย่มันก็จะค่อยๆดีขึ้นขอให้เรานะใจสู้นะคะมีความมานะพยายามแล้วคุณจะได้เจอสิ่งดีๆเจอสิ่งที่มันเป็นมงคลชีวิตนะชีวิตก้าวหน้ามีความสุขมากขึ้นนะก็ขอจบการทำนายแต่เพียงเท่านี้พบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ